สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาทำ ผัดหมูบดใส่เห็ด แล้วก็ใส่พริกหยวกด้วยพริกหยวกเนาะเป็นพริกชี้ฟ้านะคะ เดี๋ยวมาดูว่าทำยังไง ทำง่ายๆทำง่ายๆให้สมชื่อเพจคีโตมือใหม่กับเมนูง่ายๆ ก็ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ใส่กระเทียม ใส่กระเทียมนะคะ แล้วก็พริก ถ้าชอบกินเผ็ดมากใส่พริกเยอะหน่อย <laughs> พริกเยอะนิดนึง แล้วก็ เจียวกระเทียมนิดนึง ดูสวนต้นไม้ต้นหลังใช่ไหม ครัวคอนโดนะคะ อยู่คอนโดแคบมาก ครัวแคบมาก แต่ก็ยังอบขนม ทำอาหารนะ ใจรักมากจริงๆ เออ นี่นะ เราผัดไป หม้อไม่ค่อยร้อนมากนะคะ ที่จริงทำกับหม้อช็อตไปแล้วอันหนึ่ง นี่คือหม้อสำรองนะ <laughs> แต่ใช้ดีนะหม้อตัวนี้น่ารักมินิมอลค่ะ เล็กๆเหมาะสำหรับการอยู่คนเดียว คือถ้าอยู่คนเดียวนะ ทำอะไรก็ทำ กินอะไรก็กิน โอเค นี่ก็ใส่หมูบดลงไป นะคะ อันนี้อาจจะไม่ได้ถูกหลักแบบ พ่อครัวทั่วไปอะไรมากนะ คือทำทำตามใจฉัน เนาะ แล้วก็ผัดหมูกับพริกค่ะ ก็ใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ อันนี้ผสมผสมเครื่องปรุงในชามแล้วเรียบร้อย แล้วก็คน คนให้เข้ากัน น่ากินมากเลยค่ะทุกคน ทุกคนค่ะ มาต่อเลยนะคะ น้ำปลาเมกะเชฟอร่อยมาก ก็จะอยากจะบอกเลยว่า เทคนิค เทคนิคเหมือนน้ำปลาเมกะเชฟอร่อยมากจริงๆ ใส่พริกลงไปค่ะ พริกเนาะ พริกแล้วก็ยังพริกอีกนะ อีกรอบนึง <laughs> เห็นไหมบอกว่าชอบกินเผ็ด แล้วก็เห็ดนะคะ เห็ดลงไป คือทำเห็ดเยอะมาก จริงๆ มันก็ชอบกินเห็ดอีกแล้วเนี่ย แต่เห็ดเยอะมากจริงๆ เพราะว่าเห็ดซื้อมาหลายวันแล้วก็กลัวจะเสีย จริงๆเห็ดไม่เสียหรอก แต่เห็ดตัวเนี้ยมันก็เวลามันสุกอะเนาะ มันเหลือนิดเดียวนะทุกคน นี่ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ค่ะ ก็ไม่ได้เติมน้ำเลยนะ นี่นะคะ เห็ดเสร็จแล้ว นี่นะคะทุกคน เห็ดก็จะเริ่มยุบลงไปแล้ว ใส่เห็ดใส่พริกเรียบร้อยก็ปิดฝาไว้ ปิดฝาไว้แป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วค่ะทุกคน เรียบร้อย น่าทานไหมคะ ผัดเห็ดใส่หมู เสร็จเรียบร้อยค่ะ <laughs>